ฮะพี่มีช็อกโกแลตซีสที่มดลูกเหรอโรคนี้ผู้หญิงทุกคนกลัวและไม่อยากเป็นด้วยปวดมากๆเลยใช่ไหมโอ้ และยิ่งตอนมีรอบเดือนก็ยิ่งปวดด้วยเลยสิอืมแต่พอมีโรคนี้ด้วยมันทำให้พี่ปวดขึ้นไม่รู้กี่อีกกี่สิบเท่าใช่ไหมเป็นมานานแล้วรักษามาตลอดด้วยไม่หายขาดสักทีเดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็ไม่ดีอีกใช้เงินไปมากเพื่อรักษาตัวเองไปหาหมอทุกเดือนเลยเสียค่าใช้จ่ายเยอะแยะไปหมดเลยโอ้ครั้งละไม่ต่ำกว่า สามพัน บาทโชคดีนะครับที่พี่สาวมาเจอยาสมุนไพรน้ำตราธนทร
ตอนแรกก็ไม่เชื่อค่ะ เพราะว่าเราแบบผ่านมาตั้งเยอะแล้วทั้งหมอทั้งผ่าตัดก็ผ่ามาแล้วอะไรแล้วทำไมมันก็ไม่หายลองทานดูคืนแรกอาการที่เจอนี่คือจะปวดท้องมากค่ะปวดจนแบบนอนไม่ได้ก็คือมันมีอาการปวดมันจะเป็นการกระทุ้งโรคก็อดทนพอตื่นเช้ามาก็ทานซ้ำอีกรอบหนึ่งปวดอยู่ สองสาม ชั่วโมงพอตอนเย็นก่อนนอนก็ทานอีกรอบก็มีอาการปวดเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ไม่ปวดเยอะแต่พอหลังจากทานวันที่สามที่เคยปวดจะหายพอหายเสร็จแล้วแล้ววันนั้นนั่งทำงานอยู่ค่ะลุกขึ้นจะไปหยิบของอยู่ก็เลือดไหลออกมาแบบเหมือนแบบถ้าเรามีน้องนี่คืออาการก็คือเหมือนคนตกเลือดเลยค่ะแต่เลือดนี่ออกมาเยอะมากเป็นอยู่ประมาณสองอาทิตย์รู้เลยค่ะว่ามันมีอาการเหมือนเลือดเสียมันจะเป็นสีดำค่ะไม่มีอาการปวดท้องท้องที่เคยบวมใหญ่ก็ยุบลงอาการปวดท้องปวดมดลูกเราไม่มีแล้วอาการปวดหลังอาการชาชามือชาเท้าอาการตรงนี้หายไปด้วยก็คิดว่าเขาช่วยได้ค่ะตัวธนาธรช่วยให้เราพ้นจากความทรมานได้นะคะอยากจะเชิญชวนให้มาทานเลยนะคะคนที่มีปัญหาด้านสุขภาพอยากให้ทานเลยค่ะราคาเท่านี้ไม่แพงค่ะเพราะว่าเราไปหาหมอแต่ละครั้งแต่ละเดือน สามถึงห้าพัน เราทานได้เดือนสองขวด สองพันห้าร้อย คุ้มค่ะ